โรงเรียนยันยาวิทย์ก็ตอนนี้มีเด็กนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบ คน ปัจจุบันมีครูบุคลากรทางการศึกษารวมแล้ว หกสิบห้า คน ทั้งหมดเราอยู่ในบรรยากาศของศาสนาอิสลาม ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยที่มีสำนักงานการศึกษาเอกชน อำเภอ การศึกษาเอกชนจังหวัดเป็นผู้กำกับติดตามดูแล การจัดการเรียนการสอนของเรามาโดยตลอด และก็ในครั้งนี้ทางโรงเรียนเองก็รู้สึกยินดี และก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ได้เปิดโอกาสให้โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีการยกระดับคุณภาพของการศึกษาทั้งการเรียนการสอนวิชาศาสนา วิชาสามัญ โดยเฉพาะวิชาศาสนา เราได้มุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนได้รับความรู้ที่ถูกต้อง ได้รับความรู้ตามนโยบายที่รัฐบาลได้กำหนดมา
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นต้นมา โดยกระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งขณะนั้นยังคงสภาพเป็นปอเนาะแบบดั้งเดิม ต่อมาเมื่อแปรสภาพเป็นโรงเรียน จึงได้รับการส่งเสริม สนับสนุน และอุดหนุนทั้งด้านวิชาการ อาคารสถานที่ สื่อการเรียนการสอนตลอดมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้มีการจัดตั้งกองทุนวิทยาคารสงเคราะห์ เพื่อเป็นเงินหมุนเวียนให้โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ ยืมไปก่อสร้างอาคารเรียน โดยไม่เสียดอกเบี้ย มีการจัดส่งข้าราชการครูไปช่วยสอนวิชาสามัญในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม การพัฒนาผู้บริหารโรงเรียนและครูผู้สอนในด้านการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง
ก็โรงเรียนยันยาวิทย์นะครับได้จัดการเรียนการสอนในสองหลักสูตร มีหลักสูตรศาสนาอิสลาม และหลักสูตรสามัญศึกษา ซึ่งในสองหลักสูตรเนี่ยเป็นที่เราจะต้องควบคู่ขนานกันไป โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ มุสลิมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ ดังนั้นมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมีความจำเป็นครับที่จะต้องได้รับการศึกษาในเรื่องของศาสนาอิสลาม เพราะว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการเรียนรู้
จะเห็นได้ว่าการบูรณาการหลักการศาสนาอิสลามในการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการฮาลากอฮ์เป็นกระบวนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้ผู้เรียนที่มีการเชื่อมโยงสาระการเรียนรู้ที่มีหลักศาสนาอิสลามมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน โดยใช้อัลกุรอานและอัลฮะดีษเป็นแนวทางในการปฏิบัติควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเด็กนักเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อย หกสิบห้า ทางโรงเรียนยันยาวิทย์ได้รับรางวัลพระราชทาน โรงเรียนดีเด่น และผู้บริหารดีเด่น ก็ทางโรงเรียนเองก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นนะครับที่ พยายามเปิดโอกาสให้โรงเรียนในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยมีโอกาสพัฒนาตนเองขึ้นมา แล้วก็ทางโรงเรียนเองก็มีความภาคภูมิใจที่เราสามารถจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เลือกที่จะเรียนในวิชาศาสนาและวิชาสามัญโดยที่ไม่ได้กระทบกับโครงสร้างพื้นฐานที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้จัดการศึกษามาให้ และก็สามารถเป็นพลเมืองที่จะมาพัฒนาสังคมพัฒนาชาติต่อไปครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของนายสราวุธอับดุลกอแดยานยาที่มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลผู้บริหารโรงเรียนเอกชนสอนศาสนายังความปลื้มปิติและความภาคภูมิใจให้กับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนยันยาวิทยาให้มีเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาเป็นการยกระดับการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน